เกมของเราเป็นเกมที่ไม่ฟิก อยู่ที่ผมนี่แหละ
เลือกเลยเลือกเลย
คุณเลือกก่อนคุณให้ดู อ่ะคุณดมได้นะอ่ะโอ้โหดมด้วยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษไม่มีกลิ่นไหมล่ะ
ไม่มีกิน
เออเออเออเลือกหมายเลขอะไร สาม บาสก๊อต
ครับ
เลือกหมายเลขอะไร
เขาเลือกอะไรไปแล้วอ่ะเขาเลือกสาม หนึ่งครับ
ฮะ ขอให้ได้แผ่นใส หมายเลขหนึ่งนะ
มันใช่แล้วล่ะ
หมายเลขหนึ่ง คู่คุณหมายเลขสอง
ไปครับผม
จากการโหวตของแฟนๆในฮอลล์อยากให้คู่ไหนเล่นก่อนครับ
เอาออกไหม
โอเค เต้ตีคือคู่แรก
มากเลยครับผม
เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ
มั่นใจเหรอ
ว่า
ว่าเขาจะไม่เอาคืน
ภายใต้หมายเลขสามคืออะไร
ครับครับ
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้คือแผ่นใสเหรอ อันนี้คือแผ่นใสเหรอ
ว่าเป็น
อันนี้คือกระดาษ วิธีการเล่นก็คือให้คุณเนี่ยดูดมันขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ส่งต่อให้คู่ของคุณ
ครับผม
ดูดต่อ
ได้
เดี๋ยว ฟังก่อนฟังก่อน เราให้ดูดกระดาษนะ อย่าร่วมคำเป็นดูดกระดาษดูดกระดาษดูดปากดูดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้นะ ดูดกระดาษนะเฮ้ย
ครับผม
เข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจครับ
ดูดกระดาษดูดกระดาษดูดปากดูดปากดูดปาก โอเค
ใครดูดนะพี่ พี่ดูดเหรอ
นี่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 
พี่ดูดนะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณต้องมายืนตรงนี้ทั้งคู่ใครจะดูดก่อน
พี่เต้อาสาดูดครับ
เต้อะไรดูดเต้อยู่ข้างใน อยู่นี้นะเต้ยืนจานนี้ถือจานนี้
สองเนี่ยสองเนี่ยรอฮะ
อ่า
รอฮะ
ส่วนของคุณอยู่ตรงนี้ อยากมาเล่นตรงกลางไหม ตรงกลางตรงกลางสุดตรงกลาง อ่าตรงกลาง
ครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะถือจานนี้ให้
ครับผม
ครับผม
ให้เต้ดูดขึ้นส่วนตี
ดื่มเหรอ
ก็เป็นคนรับจากที่เต้ดูดขึ้นมา เพื่อนสองคนนี้ถือจานรอให้ตี ใครอยากแกล้งแกล้งได้แต่คิดไว้กันเสมอว่าเดี๋ยวเราจะต้องโดนแกล้งเหมือนกัน พี่
เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
พี่เปิดโอกาสให้พวกเราที่เหลือแกล้งเพื่อนได้แต่อย่าลืมว่าเพื่อนเราเล่นคู่แรกที่เหลือเราจะโดนแกล้งเหมือนกัน
แกล้งผม
อ่ะ โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถือถือให้ถืออย่างงี้ให้
หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
ครับผม
วิธีการดูดไม่ใช่ดูดแบบเมื่อกี้นะ
อ้าว
ดูไงครับ
เวลาดูดคือต้องดูดจากตรงกลางสิเฮ้ย เออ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  ถูกต้อง
แล้วแล้วมันจะดูดต่อยังไงครับ
ฮะ
ดูดต่อยังไงครับ
ก็ต้องให้คนรับไง เออ
ได้แหละได้แหละได้โอเคโอเค
พร้อมนะ นาฬิกาจับเวลาครับทีมงานพร้อมนะครับ
คอปเตอร์ตัวใหญ่เนาะแต่นี่ตัวเล็กนิดเดียวนะ
พร้อมนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้ก๊อตถือให้กับเต้โอเค
ตั้งแต่งานไอเทนแล้วตัวนี้
จับเวลา หนึ่งนาทีพร้อมแล้วเริ่ม เวลาไปแล้วนะโอ้ได้เยอะโอ้โห โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เลยพี่
ผ่านไปสิบหกวิโอ้เยอะมากโอ้ตายแล้ว คู่นี้เร็วอ่ะ โอ้โห
ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นครับผม
โอ้โห เพิ่งสามสิบวิเองอ่ะได้เยอะมาก สามห้าวิครับ หายใจได้เรื่อยๆเลย แกล้งได้นะแกล้งได้นะ สิบวิสุดท้าย เจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา หมดเวลาครับ หมดเวลาแล้ว คือ
ได้แค่นี้
น้องๆครับ ทีมนี้นะครับคือทีมแรกที่ขึ้นมาเล่นและพี่ค่อนข้างอธิบายกติกาชัดเจน แต่คุณสองคนเล่นผิดกติกานะครับ กติกาของเราคือคนแรกดูดขึ้นมา ให้คนดูดต่อ ไม่ใช่ให้ข้าม
อ่า
ไม่ใช่ให้ข้าม
ตอบ
เพราะฉะนั้น
เราต้องช่วยกันสิเราต้องช่วยกันสิ
ผมจะให้พวกคุณเล่นใหม่ แต่ ฟังให้ดี
เดี๋ยวคู่เธอโดนนะ
ให้พวกคุณเล่นใหม่แต่เนื่องจากพวกคุณผิดกติกาเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมตัดสิบวิ
อ่า
ถ้าพวกคุณผิดกติกาอีกตัดอีกสิบวิ คู่ต่อๆไปเช่นเดียวกันถ้าเกิดฟังกติกาแล้วตั้งใจเล่นผิดผมตัดสิบวิ เข้าใจตรงกันนะฮะ
ครับผม
เราไม่ได้พวกคุณดูดปากกันเราให้พวกคุณดูดกระดาษ เข้าใจนะ พร้อม อย่าผิดกติกา นาฬิกาจับเวลาพร้อมครับ
ใช้ปากลงไปเราใช้ปากลงไป
ตัดสิบวินะฮะเหลือแค่ห้าสิบ พร้อม
ใบเอ้า
เอ้าจานไปไหนล่ะ
ขอจานอีกใบครับผมขอจานอีกใบ
จานหาย
จานอีกใบอยู่ไหน ขอจานอ๋อจานนู่นอยู่นู่น
เอ้า ใครกินจานเข้าไป
อ๋อพวกคุณไปนู่นเหรอ
ใส่มือไหม
อ่าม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 า
ใส่มือ
ฮะ
ใส่มือไหม
ขอโทษครับโทษครับขอโทษครับ
คือต้อง นี่แล้วก็นี่เหรอ
เออ
อ่ะ
คือยังไงนะ
ให้ลองซ้อมมาก่อนให้ลองซ้อมให้ลองซ้อมต้องรับได้
ซ้อมเป็นยังไงนะอ่าอย่างนี้แล้ว
สอง
เออ
แล้วยังไงนะ
อ๋อผมรู้แล้ว
ยังไงนะ
เดี๋ยวนะ ผมเข้าใจแล้วพวกเขาเล่นกันยากเพราะติดไอโซแม็กใช่ไหมมันติดใช่ไหมเวลารับลงไปอ่ะ
ได้อยู่
เอาออกก่อนไหมเอาออกก่อนไหม
ได้ได้อยู่ครับ
เออเออเออได้อยู่นะอ่ะลองลองซ้อมดู ปึ๊บอ่ะลงไป คืองี้ พี่ว่า เฮ้ยเสียงอะไรมาวะเมื่อกี้พี่ว่าต้องรับอย่างนี้คือคนที่ดูดขึ้นใช่ไหม
อ่า
อีกคนต้องนอนรอ
อ๋อ
แล้วแล้วพอพอพอเต้ปล่อยลงไปเราถึง
อ๋อ
เอาจริงๆอ่ะจริง
โอเคโอเคได้ได้ได้
จริงๆมันต้องแบบมันต้องแบบใกล้ใกล้ใกล้ๆกันอ่ะ
อ๋อ
เออเนี่ยลองลองต้องเออเออแล้วปล่อยออกมา
ได้ลองดูดิ เอาใหม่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 ยังไงนะยังไงนะ
เกมมันค่อนข้างจะยากเพราะว่า เออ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 
อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนครับ ช่วยปรบมือให้กับสปิริตของเขาหน่อยครับ เข้าใจกติกาและเล่นได้จริงแล้วพร้อม
อันนี้นับไหม
อ่าเอา
อันนี้ พี่ให้นับพี่ให้นับ
แถมแถมแถม
เอา
สปิริตพี่ให้นับโอเคพร้อมห้าสิบวิ พร้อมแล้วลุย ไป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  เฮ้ยเออ เฮ้ยได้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  สามสิบวิผ่านไป สิบวิสุดท้ายเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา
หนึ่ง ได้แล้ว
ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
เอาให้คิวนับ
โกงโกงโกงไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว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 ไม่ต้องโกงไม่ต้องโกง นี่ด้วย
โอเคพี่เห็นว่าได้ครับ เราจะทำการนับคะแนนนะครับ
เป็นไง
ลุ้นลุ้นลุ้นมากเลย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ยังสบายดีอยู่ครับ สอง จะปลอดภัยเลยครับ
สาม
ใจไว้เลยนะครับ
ชิว
สี่
อ๋อ
ห้า
อ่า
หก
เจ็ด
อ่ะทำไมมีแต่ห้า
ห้าครับผม ห้า
เจ็ด
เจ็ด
เออ
แสดงว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะรักกันจริง พวกคุณดูรักกันจริง ผมเห็นด้วยเพราะคุณ คู่ต่อไปคู่ใครครับ ก๊อตบาสมา อ่า เอาก๊อตบาสเหรอ เอาคู่นี้ก่อนดีกว่าคู่นี้ก่อนดีกว่า คู่นี้ก่อนดีกว่า มาคู่นี้
ก็แล้วแต่พิธีกรเขาอะเนาะ
เบอร์อะไรนะครับ
มาเลย
บอกเลยคู่เรา
ของคุณคือหมายเลขอะไร หมายเลขสองใช่ไหม
หมายเลขสองหมายเลขสองครับผม
หมายเลขสองลุ้นพร้อมกันครับ หนึ่ง สองสาม
สะใจเลยครับผมสะใจเลยครับ
มาคิมมอนเคาน์เตอร์ เชิญครับ
โชว์
หวังว่าพวกคุณเข้าใจกติกากันดีแล้ว
มาเลย ไม่เป็นไรนะพี่
สู้ไหมคอปเตอร์
สู้ครับผม
เดี๋ยว ค่อยไปขออนุญาตแม่เนาะ
พร้อม ใจใบให้กับอีกทีมหนึงหน่อยฮะ ตกลงให้ดีตกลงให้ดี จับมุมให้ดี อ่ะให้ซ้อมให้ซ้อม
ลองลองเอาลอง ใช่ลองก่อนลองก่อน
ให้ซ้อมก่อน
ลองลองลอง
เฮ้ย
สบายไหมครับ
ผมว่าคู่นี้ชนะแน่เลยว่ะ เฮ้ยผมว่าคู่นี้ชนะแน่เลยว่ะ
อร่อยไหมครับ
อ้าวพร้อมเอาจริง หนึ่งนาทีไม่เอาหรือห้าสิบวิเท่ากันดีกว่ายุติธรรม เพราะว่าคู่แรกถือว่าเป็นสาธิตไป ห้าสิบวิเท่ากันนะพร้อมจับเวลา เริ่ม โอ้โห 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 โหพวกคุณเร็วมากเลยอะ
โดนคาง
สามสิบวิผ่านไป โอ้ยแต่คู่นี้ได้เยอะมากเลยอ่ะ เขารู้จังหวะกันอ่ะ สิบวิสุดท้ายเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา เฮ้ย
ขอขออนุญาตแป๊บนึงครับพี่ คุณแม่คอปเตอร์ครับ ผมผมทำไปแล้วผมไม่ได้ขออนุญาตผมขอโทษเพราะว่า ผมผมขอขอบอกคุณแม่อย่างได้ไหมครับ
อ่ะ
ให้ลูกแม่โกนหนวดหน่อย
ด้านบน
โอ้สากเลยอ่ะ
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าคู่นี้เขาสนิทกันจริง เขาซีกันเขาซ้อมบ่อย เขาได้ได้เยอะมากเราจะมานับกันนะฮะ พร้อมนะครับเอ้ยทำไมมันเปียกวะ
อ่ะมาพี่
หนึ่งนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เดี๋ยวครับผม
หมดแล้วนะฮะ
เดี๋ยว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 
มาครับตามผมครับตามผมครับ
ตามผมแล้วไป
อ่ะ ตาก้อนบาสก้อนบาส พร้อมนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับผมก้อนบาสนะครับเฮ้ยมาลุ้นกับเพื่อนหน่อยดิมาลุ้นกับเพื่อนหน่อยลุ้นกับเพื่อนหน่อยเออ
มันจะออกมันจะออก
ก้อนบาสก้อนบาสลุ้นกับเพื่อนหน่อยลุ้นกับเพื่อนหน่อย
มันจะออก
พร้อมพร้อมเราต้องลุ้นนะครับว่าก้อนบาสจะได้อะไร ทำไมหน้าตาเราเป็นอะไรกันอะเครียดอะไรอะ
เอายัง
น้ำเต้า
ฮะ
รู้รู้สึก
อ่ะถอยถอยถอย
ทำเยอะกว่านี้
มันดิ้นมันดิ้น
คุณฝันอยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้เฉพาะโดนหนวดก็เกินห้าครั้งแล้วนะครับผม
อ๋อโดนหนวดนี่เกินห้าครั้งเลยเหรอ น่า โอ้ถ้าเกิดคนที่แกล้งนี่จิตใจนี่เขาทำด้วยอะไรเนาะ คือเราโดนหนวดถึงห้าครั้งอ่ะ
ได้เริ่มเริ่มจากเริ่มจากบาสป่ะบาสส่งให้แล้ว
เขากล้าแกล้งเราได้ไงเนาะ ยังอีกยังไม่เฉลยออกมาอีก
ก็ส่งให้อะไรนะตี
เต้
ยังไม่
ตีโดนพี่เต้
โอ้จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย
ไป
คุณหลวง
ตี ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จด้วย
ข้างหลังอ่ะ
อากอต
ไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่อง
ตัวเริ่มเลยก๊อตเนี่ย
ข้างหลังเราอะไร
คุณหลวงนนนนนนนฮะไอ้
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มี
นิ่งๆอ่ะ
ไหน
โอ้โห
เอานับต่อนับต่อนับต่อ เมื่อกี้ห้านะหก เจ็ด
เจ็ดครับผม
เก้า
เรื่อง
สิบ เอ็ด สอง
ให้เขาชนะไป
สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ผมบอกเลย พวกคุณคิดถูกแล้วที่ตั้งใจเล่นเกมนี้ เพราะว่าคนที่แพ้ บทลงโทษหนักกว่านั้นนี้
สุดยอด
ผมบอกเลย พวกที่ไม่เต็มที่เพราะว่าคิดว่าเกมนี้หนักเนี่ยโหเดี๋ยวบทลงโทษอะสถานตับเลยผมบอก เพราะว่าบทลงโทษพวกคุณมีสิทธิ์กำหนดได้ด้วย
เอ้ย